เฮ้ยอุตส่าห์ยืนเฉยๆนะเว้ย
เพิ่ง <laughs> พี่ก็พูดแกก็ไม่ถูกเว้ย
โธ่
เดี๋ยวเพิ่มเกาะให้
ลบลบเดี๋ยวดูระยะมัน เออระยะถึงไหนวะโอ้แค่แค่ครึ่งน้ำเอง
มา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 ดึงโดนไหมอย่างเงี้ยดึงโดนไหม
เอ้ยเพิ่งให้คีบมาดีกว่าผมดึงผ่านคีบเลยอยู่แล้ว ให้มันตีคีบดีกว่าดิเฮียนี่ปล่อยทับออกมาคีบเลยนะ
ซึ่งไม่คีบอก
ดึงผ่านคีบกันเลยปะ
โอ้โหวอดสักกลางขนาดนี้มันจะแก้ไหมวะ
โอ้เฮียปั้นตอกเลยเฮียดึงทีงามไฟ
บอกสิหนูสั้นนะคะ
แอดแมนดึงมามันจะบล็อกหนีไหม
มันก็จะไม่มันก็คงจะไม่เหลือ เอาตัวอื่นได้ไหม
อ้าวอย่าตีคีบไอ้เฮียมึงก็ลบไปดิวะเออลบไปกูด้วย
เอาทะลี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เปล่ากูยืนตีคีบเล่นมึงนี่ตกใจอะไรจะมือกูลั่น ยืนตีคีบไม่ใช่เพราะมึงจะวิ่งหนีกูทำไมวะเนี่ย
โดนไม้เดียว
มันมีห้าวิห้าวิโอ้โหโอ้ยขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์ไหนเยี่ยมายิงกูนะ
เฮ้ยนี่ไงพี่ เห็นไหม
โอ้ไอ้ว่าโคตรโหดเลย
เฮ้ยตาม ตาม
เฮ้ยเฮียล้านได้ดิยับไป
ตาม
ผมเลือดน้อย
โอ้อยู่ไม่ได้ เฮ้ยขอ
เออไปเก็บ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 
โอ้ย ครับโบกยาวครับจังหวะนี้รอตันกันเลยครับ ยังไงครับก็มีเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดน
ห้าสิบห้าสิบ
<laughs> ยากทำอย่างนี้เอ้าโหน้องเวทมึงจะลากูด้วยอีก
ชีวิตนี้กูจะได้สักตัวไหมเนี่ย
ผมลูกสาวท้าแรก ร้านโดยเฉพาะเลยเนี่ย โอ้ไม่ต้องซื้ออะไรละ มีคนซับเลือดให้เป็นไร
มาไม่พอ
มาเดี๋ยวลากให้ดู
มานาไม่มีนะเว้ยมานาไม่มีนะเว้ย
เฮ้ย เปล่ากลับกลับผ่านนี่ป่ะ <laughs> ไปแล้วไม่ไม่กลับดีป่ะ
เออโจรตัวใหญ่
ไปกายปั๊บกูเลยดิ
ได้ที่มานานแล้ว
โอ้พี่ใจเย็น
ใจเย็นดิอย่ามารอมานะกูเดียว
พี่ก็พูดได้ skill พี่มัน แบนแบนมาแล้วโอ้โหได้เฮด
ไอ้ตัดมา ไอ้น็อตไอ้น็อตตัดหน้า
ไอ้เคียนอตไอ้ซา เดี๋ยวกูยืนตีเคฟก่อน
มามันเต็ม
เฮ้ย ไม่มีอะไร กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยไอ้แมนแมนนี่มึงล้วงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวานแล้ววานดักข้างแล้วมึงเดี๋ยวกัน เติมโดบเลือดกันแบบนึง
แต่เขาไม่อยู่ใกล้
เนี่ยระยะดึงถึงไหน
ใกล้กัน
เออแหละ เป็นเฮ้ยโอ้โหน่าเกลียดว่ะเฮ้ยกูเดี๋ยวเพิ่งจูนมากันเลยมั้ย
ลบยาลบยา
ดบยาดบยาขาดยาไม่ได้ชีวิตนี้
ไม่ยอม
โอ้นอตก็ได้
เฮ้ย
ไอ้ตามมาจับโอ้โหจับเยอะแยะ
เฮ้ย นี่ นี่ไงนี่ไง
มีบอล
ใจเย็นพี่เดี๋ยวโดนล้วงหลัง
ได้อยู่
เฮ้ยกลับมาเพื่อน
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวออกวิ่งมาผมชอบอย่าดึงมันให้เดินหน้ามาให้ดูพี่ ออกวิ่งมาด้วยท่าไปแล้วก็ดึงไม่ก้าวมาเข้าผ่านเรา
<laughs>
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะมันมาทำอะไรวะ
ดูแล้ว เราด้วย โอ้ อะไรวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะรู้ไหม ไอ้ ไม่น่ารักเลย เป็นเฮียอะไรฟิตมากเลย ตายได้นะบอกไว้ก่อนไอ้สัตว์เออทำไมอะ หัวบู้นะไอ้สัตว์หัวบู้นะขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวมันพุ่งมา
โอ้มีชิดเลย ไงบอกว่า
กายเพื่อนโหไม่น่ารักเลยดู
มาเกลี้ยงเลย
เฮ้ยโหไม่น่ารักเลยดึง้ไป
โอ เสียดายเสียดาย
ขาดยาไปเฮ้ยซื้อยากันเลย บำรุงห้าเวเฮ้ยเฮ้ย ขอ ตอนเรากูแกล้งเล่นไอ้เฮียกูได้รูนมา กูจะไฟสาระแล้วเพิ่งออกบิงนี่ป่ะ เพิ่งเราต้องต้มในป่าพี่เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามี skill โอ้แม่ง
อุ้ยสัตว์เจ็บ
เดี๋ยว แป๊บนึงพี่สองวิสองวิเท่านั้นสองวิเท่านั้น โอ้พี่ดับได้แล้ว นี่ไงหัวบู้เลย แป๊บนึงพี่ใจเย็น
ไม่เอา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 เราจะไม่ห้าว เราจะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหัวบู้ได้มึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอให้ได้บิงก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกเรื่อง
เดี๋ยวไอ้เฮียตัวไม้เนี่ยกันเดี๋ยวกัน
มันน่าเอาเนอะมันน่ามันน่าเด้าเนอะสักเทดิสักเทดิสักเทดิ
เหมือนเหมือนเหมือนมากดดันผมอยู่คนเดียวยังไงไม่รู้นะพี่ รองเท้ายังไม่ได้ผมไม่พิ้วเลย เดี๋ยวมาเติมอ่านเนี่ยยืนยิ้มเลยกันเดียวกัน เฮ้ยโอ้โหดูพี่
เฮ้ย
กูหลามไม่ทันอ่ะเอาคิดเอาอ่ะ
ตลอดอ่ะ
ก็มึงไงงามไส้ ที่กูหลาม
เลือดเลือด
นี่กูหลามไม่ทันนะจริงๆนี่ขนาดท้าแรกกูโคตรรอแล้วเนี่ยมึงต้องเร็วจังวะไอ้สัส โอ้ยเฮียกูจะลาดยังไงเดียวเนี่ยขนาดกูกดท่าแรกรอยังไม่ทัน เดี๋ยวได้อันตี้แล้วมึงเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักแป๊บนึงได้เฮดเฮด ทำไมไม่ได้ รู้แมปไหม โอ้ยโถเฮีย นี่ ลุงนี้ก็ดันตีดีป่ะ นึกว่าพี่สตันไง
มันไม่ถึง
โอ้ยตัวฟ้าปูมานาหายหมดเลย เฮ้ยขอโทษหันหน้าพิธา ตีกวนตีส่งเดชเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ตีกูแรงนะบอกให้ ปื๊ดเดียวอะ ระยะถึงไหนวะเนี่ยโอ้ถึงแค่แบทแมนเดินมาตรงนี้เอง เดี๋ยวเดินเล่นกันรองเท้าไม่มีไงพี่ เดี๋ยวไอ้แบทแมนดิน โอ้คุณหลามไม่ทันอะคิดเอาอะ
ไม่ทันอ่ะ
โอ้เครื่องไงเนี่ย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โอ้ตายกูหลามไม่ทันมึงอะ
มีหิวเลือดนะเนี่ย
เหี้ย เป็นไรกายให้เกิดแล้วกันขอร้องแค่อย่างเดียวฮะ แล้วปั๊บอะลาไปก็ไม่ทันเลยไม่มีอะไรแล้ว
เพื่อนเพื่อนอย่างเดียวเลยยังไม่ตีเลย
โอ้โห
ครับใส่ท้ายอย่างเดียวพอ
ไปแล้ววิ่งมาราธอน วิ่งมาราธอน
บนน็อต
นี่ไง
ไอ้สาเด็กๆไปน้อง
โอ้ ตีโหด
กลับบ้าน หมดหน้าที่กูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรมาทำอะไรเฮ้ยมาทำอะไร
นี่บ้าหรือเปล่า
ดูเลือดดูเลือดเนี่ยไงโอ้
แม่ ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
ธรรมดาหมดดูเลือดไม่ได้
ไงคนน้อยไอ้เทสไงมันตามหิวเหรอแป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมว่าว่ามันหิวแน่เลย
เอาดิเอาดิมามามันหิวมันหิวไอ้เหี้ยนี่หิวไอ้เหี้ยนี่หิว
เฮ้ยสวัสดีเอ้าไม่ถึง
โอ้โหกลับเถอะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไปแล้วเฟลแล้วกลับดิพี่รออะไร เฟลแล้วกลับดิ เฮ้ยแมนแมนมาพี่
เอาเรื่องไหมล่ะเอาเรื่องไหมล่ะ โอ้โหตัวล่อนี่ว่า เอาเรื่องไหมล่ะ
โอ้ได้เฮนแล้วฟิตใหญ่เลยไง เฮ้ย แม่ ผมพูดตัวผัวเพื่อนได้เองไหมเนี่ย เพื่อน แตะ เดี๋ยวน้องอันตี้เลยอันตี้นะพี่ล่างมาอันตี้โคนอสเลยนะได้ไม่ต้องขยับ อุ้ยยาวแล้วยาวแล้ว ยาวแล้ว โอ้ยปาดกะเราเลยคิดขึ้นเนี้ย เฮ้ยโอ้โหรุ่นนี้ ครับยานะ จ้า
มันวอนกูมากเลยนะกินเขาเนี่ย
ฟิว พี่นอนไปไป
พี่บอกตรงๆทางของพี่
อมตะ
แบบเนี้ย
โอ้โหอมตะไงโนแมนแม่งงงไอ้สัส
กูจะแทงให้มิดเลยเด็กไปน้องนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
อ้าวพี่ กูทำอะไร
เมื่อกี้เห็นโนแมนโดนอันติวะ
กูทำอะไรไม่ได้แล้วกูขอคีบแล้วกัน โอ้ย โดนตัน โอ้โหฟาดหัวบูเลย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
จะได้บิงแล้วจะได้บิงแล้วกูจะได้บิงแล้วกูจะได้บิงแล้วกูจะได้บิงแล้ว โอ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ากูวีท่าแรกยังมาไม่ทันเลยกูยังเครียดอยู่เลย
โนแมนแม่งข้าวอ่ะ
หิวไงหิวไง ห้าวไงได้คิวแล้วทำห้าวไง
ไอ้ตั้มมานาแค่นั้นมันพอบวกเหรอวะ
เมื่อกี้เห็นมันโดนอันติอันรีวะ
อ้าว
โดนอันติ
โดน
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ไงแล้วไงเริ่มไม่ได้คิวแล้วโอ้
<laughs> ก็บอกแล้วไงจานกีฬาเยอะโดนลงเลือดก็ไม่มี
ดูเลือดดูเลือดใส่ฮิวใส่ฮิว มานาหมดเนี้ย
มาซัดเถอะพี่เราอย่าเสียบเลยพี่อยู่ไปเราก็ไรค่า ไปด้วย เฮ้ยหุ่นได้บิงแล้วตกใจหมด เฮ้ยหูรุ่นนี้ ขยันเลย เป็นรุ่นขยันมาแล้ว ไอ้สัตว์มึงกูจะวอล์กมาดิกูได้บิงแล้วนะกูได้บิงแล้วนะกูได้บิงแล้วนะไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักเลยพี่ดูเต็มเลยพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมาช่วยผมเลยนะบอกไว้ก่อน มาช่วยผมด้วยขอไว้
เฮ้ยไม่เอาดิ
นี่พี่ตัวใครตัวมัน เฮ้ยไอ้เหี้ย ก็บ่อยดิคนก็เปิดอ่ะ ไอ้เหี้ยให้กูยืนนิ่งอยู่มันก็ไม่ใช่อ่ะ
มานากูไม่
เดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึงเดี๋ยวไปอันตีให้พี่
มามามาอาทารี่เลยมาอาทารี่เลยมา
เอากรอบเอากรอบเอา
โอ้พี่ คุณ นี่ไง
ยังไม่เพิ่มเลือด เอามาตั้งนิดนึง
โอ้
อุ้ยเลือดเพิ่มงง
โอ้
โอ้ยสัตว์มึงเอากอบลินตีกูมึงเอาฆ่า มึงฆ่าเขาเถอะมึงเอากอบลินตีกู
แอร์ super sub กูบอกแล้วกูโคตรจัด
ไม่เห็นซับกูเลยสัตว์กูเข้าไป ตายห่าเนี่ย
ปล่อยเถอะไม่ไหว
เดี๋ยวดูโชว์สเต็ปเซียวให้ดู
เจ็บเจ็บโอ้
แป๊บนึง
Regeneration.
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอาไปเอาไปมาอยู่ไหนวะ รอบิงก่อนรอบิงกูก่อนไม่มาเลย
มึงบอกไปแล้ว
นี่ไงหัวบู้อ่ะพี่หัวบู้อ่ะนี่พูดเลย อ้าวเอาฉลามฉลามไม่บุกเลย งู
โดนรถเจาะโอ้โหรถเจาะ
Waste of time. Too easy.
ไปบวกต่อดิพี่รออะไรอ่ะ ดูดูสเต็ปนี้พี่เดี๋ยวดูดูจะทำอะไรดู
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
รอบิงกันไว้รอบิงกันไว้
ไปแล้วเอาเฮียวิ่งไม่ได้โอ้ยมารับผมด้วย โอ้ยงานไป ดูดู
หนีดิเราอยู่ทำเหี้ยอะไร
ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้เพิ่งออกเท้าโลก่อน
ว่านี้
โอ้พี่ขอย่างเดียวมาช่วยผมไม่ทันนะ
เหี้ยนะครับหนีสิครับ
ใครเอาขีมาตรงนี้เนี่ย นี่ไง อะไรวะไม่กลัวอะไรกูวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามาเดี๋ยวโชว์สเต็ปโลให้ดู
ปะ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 
เดี๋ยว
เร็วเลยปะ
ไม่ต้องพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดึงทำมาให้ไม่ต้องไปมาช่วยผมแค่นั้นก็พอ
ไม่มันไม่มัน
ดูแมปก่อน
กูว่ากูจะโดนละแมทแมนแมทเจอกูนี่เหมือนกัน
พี่เราต้องรีบเอ็นแล้วล่ะแมทแมนมันชักเอาเรื่องแล้ว เฮ้ยคนนอตอะพี่เอายังไงอะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันหนี
นี่ไง อีดอกทอง
จะเอาตรงเนี้ยจะเอาตรงเนี้ย
เอาไปตัวนู้นอีก นี่ไงฟาดหลับเลย เอาหัวจามพอดีไอ้พึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
Five kills done.
หวัดดีเพื่อน <laughs> ป้อมก่อนพี่ป้อมก่อนจะว่าเนี่ย
I amaze myself. Easy.
นี่ทำไมป้อมมันตีไม่หลงอ้าว นี่ไงฟาดเตะลากเลยฟาด
มึงเกรงใจ
แม่งแม่งร้องเพลงให้กูฟัง
กูนึกว่าเจ๋ง
กลับก่อนดีฟ้า มานาหมด
ไปหนึ่งพี่ไม่มีดึง ตายเร็วเร็วจะต้องกลับมาแล้ว
Regeneration.
ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่เกรงใจมานะ
เฮ้ยแมนแมนมาพี่ตัวใครตัวมันนะ นี่ไง โอ้โห ดึงยาวเลยวะ
Double damage.
ดึงโคตรยาวเลยมัน
Only the strong survive.
ไป อ่าทำซ่าไงทำซ่าไง โอ้แมงแมงเฮ้ยพี่ มันต้องอาร์มเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวดูสเต็ปโล เอ้าพี่ทาง
วืด
ไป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 
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว อาร์มเติมก่อนแล้ว
เออ
วันนึงวันนึงวันนึงเดี๋ยว รอบิงเข้าฮะ เอาหลุดอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อีกแล้วโอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกดหลาไม่ทันเลยสัตว์
ตัวมา
อันนี้พี่เดี๋ยวคนออกคอมนะเดี๋ยวผมไปช่วยปั๊มให้
จะมาถึง
อืม
ซุปเปอร์ซับมาแล้ว
บัวบูอ่ะ
มีอีกไหมงามมีอีกไหมงามไส้เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบไม่รู้จักไอ้น้อง
โอ้โห พี่เอ็นเถอะเดี๋ยวน้องแม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวรอบเขามาพี่รอบเรามาตอนนี้ละ เฮ้ยอะไรเนี่ยอันตี้กูเยอะเหรอ เอาไปด้วยใครกลายเป็นโทรศัพท์กู นี่ไง
นี่เป็นไรกูนักหนาวะเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยมานาวมันจะไม่พออยู่แล้ว ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่เกรงใจเวลากูเลย
หัวบูดิไอ้สัสบูดิ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เฮ้ยใจเย็นไหมใจเย็นพี่
นี่ต้องต่อ
ผ่านเราไหมผ่านเรา
เกรงใจมานากูด้วย
ไอ้จ้าอย่าไปตีล้อ
Piece of cake, no chance.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
ไอ้มึงวะตอนแรกเข้าไปไอ้เหี้ยอยู่ได้เหี้ยแล้ว
แล้วซุปเปอร์ครับผมเก้าศูนย์ครับผมนี่สกอร์เก้าสาม
โอ้ย
มึงไม่คิดจะตายมั้งเลยกาย
โถ่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังนะกูนี่ก็อยู่
เย้โอ้ซุปเปอร์สามถามดิ
ซุปเปอร์ซับถาม
ดูทีมตายน้อยมากแกทุกกูเย้ซุปเปอร์สามเย้
และล้านแบบตอนแรกเลยขึ้นชื่อมึงตลอดเลย